สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาอัปเดตหลังน้ำท่วมครับ ท่วมหนักเลยปีนี้ ที่หมู่บ้าน บ้านอันตายอ ซอยบะเนลีเลงจังหวัดนราธิวาสครับ น้ำที่นี่ก็ขึ้นอยู่ประมาณเกือบ3 เมตรครับ นะครับเสียหายอย่างหนักเลยครับ ดูพังยับเยินนะครับ น้ำสูงประมาณนี้ใต้บ้านของผมครับ สูงประมาณนู้นเลยครับ สังกัดน้ำครับ สูงขนาดไหนลองดูครับ3 เมตรเลยครับ พังยับเยินเลยครับ เราไปดูบนถนนต่อครับตอนนี้น้ำ ลดแล้วครับ ลดแล้วแต่ว่ายังไม่เป็นปกติครับ ดูครับ เสียหายอย่างหนักเลยครับ ดูกำแพงก็พังเลยครับ ครับพังเลยครับ น้ำยังมีอยู่ครับ ยังไม่เป็นปกติครับ ดูบนถนนไปดูบนถนนต่อครับ พังเลยครับถนน เพิ่งเสร็จ2 เดือนกว่านะครับถนนนี้ยังใหม่อยู่เลย ข้าวของเสียหายหมดเลยครับ ดูตู้เย็นอะไรเครื่องซักผ้าเสียหายหมด มาดูบนถนน บนถนนนี้ เรือก็ ผ่านไม่ได้ครับน้ำเชี่ยวมากเลยครับ ดูถนนครับ พังไปเลยครับ100 เมตรได้นะครับพังนะครับ แต่โชคดีไม่มีใครผู้เสียชีวิตที่นี่ครับ ของมีพิษก็มีงูเห่าครับ ตายแล้วครับตีเมื่อเช้านี้เองครับ เราไปดูกันที่บ้านต่อครับ นี่ครับมอเตอร์ไซค์ก็จมน้ำ ยังไม่ติดเลยครับ รถก็จมน้ำ แต่ว่าไม่ใช่ของผม ดูเสื้อผ้ากันครับเปียกหมดเลย พ้นซักเมื่อเช้านี้เอง เสียหายหมด นู่นระดับน้ำ เท่าหน้าต่างเลยครับ2 คืนไม่ได้นอนครับ น้ำเยอะที่สุดในรอบ60 ปีเลยครับ ดูครับบ้านผมก็สูงอยู่แล้วครับ แต่ยังครึ่งอยู่เลยหมู่บ้าน เกือบ60 เซน นี่3 เมตรนะครับ ไม่รู้ว่านายกจะดูแลต่อยังไงครับ ให้ช่วยเยียวยาประชาชนทางภาคใต้ด้วยครับสองจังหวัดนี้ พังเลยครับ น้ำท่วมปีนี้ งั้นก็กดไลค์กดแชร์ถึงนายกด้วยครับ โอเคครับ แค่นี้ครับ